สำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะก็บอกว่าคนที่เกิดวันนี้เนี่ยมักมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะในแง่ของความถูกต้องอยู่เสมอนะครับนะและต้องมีความเหมาะสมในทุกๆเรื่องนะแทนที่ให้ความชอบของตัวเองเป็นใหญ่นะครับก็บอกว่าเพราะคุณเองเนี่ยเป็นคนประเภทนิยมความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับคนที่เกิดวันนี้เนี่ยมักจะเป็นคนที่คิดมากนะใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เก็บเอามาคิดนะเออเขาบอกว่านอกจากเนี้ย คุณเองก็ยังมีเอกลักษณ์ที่ดูแปลกตากว่าคนอื่นคือชอบความโดดเดี่ยวซึ่งจะถูกมองได้ง่ายว่าเป็นคนที่แปลกประหลาดในสายตาคนอื่นๆนะครับแต่นิสัยโดยทั่วไปเนี่ยคุณเองเนี่ยเป็นแค่คนอยากรู้อยากเห็นนะและมักจะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะซึ่งคุณจะไม่เสียดายเวลาและความพยายามที่จะทำมันน่ะนะทำความฝันเหล่านั้นน่ะให้เป็นความจริงขึ้นมานะครับ คุณเองเนี่ยนะมักจะเป็นหลงรักคนนะเอาคนที่ทำให้คนก็รอบข้างเนี่ยแปลกประหลาดใจนะหรือไม่ก็ถูกคนที่มีอายุมากกว่านะครับมากๆเนี่ยนะครับมาหลงรักนะมาบอกชอบนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะพัฒนามาจากความเป็นเพื่อนค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะนานวันเข้าก็กลายเป็นคนรักโดยปริยายนะสำหรับคนที่เกิดวันนี้ส่วนมากนะจะไม่มีเหตุการณ์ที่เรียกว่ารักแรกพบสักเท่าไหร่นะมันจะค่อยๆพัฒนาความรักนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะเป็นสิ่งดีๆเข้ามานะกว่าจะลงตัวในเรื่องของความรักก็นะ ค่อยๆนะรักฉันวรนิตว่ากันอย่างนั้นนะครับยังไงเนี่ยตรงไม่ตรงอย่างไรนะชอบความโดดเดี่ยวนะค่อยๆเพิ่มความรักตรงไม่ตรงอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์เนาะยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปครับผม